สิบ รอกตกปลาหน้าดินน่าใช้ไม่ถึงพัน วันนี้ก็มาถึงคิวของรอกตกปลาหน้าดินน่าใช้ในราคาไม่ถึงพัน ยิ่งรอกมีราคาเบาๆและคุ้มค่าต่อการใช้งาน ย่อมส่งผลต่อเงินในกระเป๋านักตกปลาได้ง่ายขึ้น เพราะการตกปลาหน้าดินนั้นไม่สามารถหยุดใจให้อยู่แค่คันและรอกชุดเดียวได้จริงๆ ต้องมีงอกมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งถ้าได้ชุดอุปกรณ์คู่ใจเป็นคันและรอกเซตเดียวกัน เมื่อวางเรียงตกปลาแค่มองก็สุขใจแล้ว โดยรอกที่นำเสนอวันนี้ก็เหมือนเดิมครับตามใจแอดมินเองและความนิยมในกลุ่มในร้านค้าออนไลน์เป็นหลัก โดยเบอร์รอกจะอยู่ที่ สามพัน ขึ้นไป จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง Scorpion VT ถือเป็นรอกที่ขายดีอีกตัวหนึ่งกับเจ้ารอกสปินนิ่ง Scorpion VT ที่มาพร้อมลาย Kevlar แขน robot knob โฟมลายพราง ลูกปืน ห้า ตลับ ปูนอลูมิเนียมเจาะร่องสวยงาม น้ำหนักเบา กิ๊กเสียงดังดี รอบ สี่จุดเจ็ด และ สี่จุดเก้า ต่อ หนึ่ง ราคาประมาณ สามร้อยหกสิบห้าถึงสี่ร้อย บาท สอง ASINO TYCOON รอกจากค่าย Ashino รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นรอกโฉมใหม่ล่าสุด ลูกปืน ห้าบวกหนึ่ง ตลับ spool อลูมิเนียม เป็น spool ลึกจุสายได้เยอะ เบรกปรับละเอียดและขนาดใหญ่ มือหมุนฝักบัวโลหะ รอบ สี่จุดเจ็ด และ ห้าจุดห้า ต่อ หนึ่ง ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สาม Silver Rhino SLASHER รอกจากค่าย พี เอส Group Silver Rhino หรือเจ้าแรดเงิน รุ่น Slasher วัสดุ body เกรดพรีเมียมแข็งแรง มาพร้อมกับลูกปืน เจ็ดบวกหนึ่ง ตลับ ให้ความลื่นเนียน และ smooth ในทุกการใช้งาน spool อลูมิเนียม machine cut แขนหมุนเกลียว ให้ความแข็งแรงและมีน้ำหนักเบา มีสีดำทองและดำเงิน ราคาเบอร์รอกหน้าดินนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อย บาท สี่ รอก VIVA TITAN รอกจากแบรนด์ Viva แบรนด์นี้ถือว่าเป็นอีกแบรนด์ที่ส่งรอกราคาเบาๆออกมาให้เลือกใช้มากมาย VIVA TITAN ที ที Series นี้นั้น ตัวรอกมาในโทนเทาดำทองและเทาดำแดง body กราไฟต์แข็งแรงทนทาน ลูกปืนสแตนเลสเกรดดี แปดบวกหนึ่ง ตลับ spool โลหะ ดีไซน์สวย ฉลุรูเพื่อลดน้ำหนัก แขนโลหะทรง robot แข็งแรง knob แต่งสวยจับถนัดมือ ราคาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยสามสิบ บาท ห้า ไลเวเดอร์ Gorilla รอกหมาป่า หรือแบรนด์ไลเวเดอร์ถือว่ามีหลายรุ่นที่นิยมใช้ตกหน้าดินกัน เช่นรอกในซีรีส์ เอ เอฟ เอส ซึ่งรู้จักกันดีแล้ว แต่วันนี้ขอหยิบยกเอารุ่นใหม่มานะครับ คือเจ้า Gorilla ที่มาในโทนสีดำแดงสวยดุดัน มาพร้อมลูกปืน สี่บวกหนึ่ง ตลับ รอบ สี่จุดเก้า และ ห้าจุดห้า ต่อ หนึ่ง spool เสียงใส ด้ามจับไม้แท้ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบห้าถึงหกร้อยสามสิบ บาท หก DRAGON BG เป็นรอกที่ออกแบบมาในสไตล์เรโทรย้อนยุคอีกรุ่นหนึ่ง มาในโทน Black Gold หรือโทนดำทอง ลูกปืนสามตลับ ปูโลหะ แขนโลหะ แกนโลหะ knob ไม้ของแท้ เบรกอยู่ที่ แปดถึงสิบสาม กิโลกรัม ราคาประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบถึงหกร้อย บาท เจ็ด Shimano เอฟ เอ็กซ์ Shimano เอฟ เอ็กซ์ จากแบรนด์ดัง Shimano ที่ถือได้ว่าตั้งแต่ส่งรุ่นราคาย่อมเยาตัวนี้ออกมา ก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ทั้งสายสปิว สายหวานงานอาจิ stream ตีกระสูบช่อนชโด จนมาถึงเล่นหน้าดิน ซึ่งเบอร์ที่เหมาะสมกับหน้าดินก็จะเป็นเบอร์ สามพัน สี่พัน มาพร้อมลูกปืนสองบวกหนึ่งตลับ รอบ ห้าจุดสองต่อหนึ่ง เบรก แปดจุดห้า กิโล ราคาประมาณ ห้าร้อยแปดสิบถึงหกร้อยห้าสิบ บาท แปด Daiwa RX LT รอก Daiwa RX LT ถือเป็นรอกราคาเบาๆจากแบรนด์ Daiwa ที่ขายดีมาก โดยมีเบอร์ครอบคลุมตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ไปจนถึง หกพัน สำหรับเบอร์ที่เหมาะกับสายหน้าดิน ก็ตั้งแต่เบอร์ สามพัน ขึ้นไป ตัวรอกมาในโทนสีดำเงิน ลูกปืนสองบวกหนึ่งตลับ รอบ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง และ ห้าจุดสาม ต่อหนึ่ง เบรก สิบถึงสิบสอง กิโลกรัม ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เก้า Zero BG รอก Zero BG เป็นรอกที่มีรูปแบบมาจากตำนานรอกวินเทจอย่าง Daiwa BG ที่ได้เลิกผลิตสไตล์นี้ไปแล้ว โดยรอก Zero BG นั้นมาในโทนสีดำทองตามชื่อรุ่น ซึ่ง BG ก็มาจาก Black Gold นั่นเอง มาพร้อมกับลูกปืนห้าบวกหนึ่งตลับ สปูลโลหะทนทาน เบรก ห้าถึงหก กิโลกรัม ราเบรกเป็นแบบคาร์บอน มือหมุนแบบเกลียว โดยรอกที่นิยมกับสายหน้าดินก็จะเป็น Zero BG สิบห้า นอกจากนี้ก็ยังมีสี limited คือสีทองอีกด้วย ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิบ รอก VIKING รอก VIKING ซีรีส์ V ถือเป็นรอกวินเทจที่มีเอกลักษณ์และอยู่มานานอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งรอก VIKING นี้นั้นก็มาในโทนคลาสสิกคือสีดำทอง ออกแบบมาให้เหมาะสมกับการตกปลาในเมืองไทย แข็งแรงทั้งภายในภายนอก บอดี้และโรเตอร์ทำจากโลหะอลูมิเนียม ลูกปืนสามตลับ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครชอบรอกสไตล์นี้ก็จัดกันได้เลยนะครับ ครับ เหล่านี้ก็เป็นรอกตกหน้าดินที่น่าใช้ น่าสนใจ ในเรทราคาไม่ถึงพัน ก็มีทั้งเก่าใหม่คละเคล้ากันไปนะครับ อาจจะตรงใจไม่ตรงใจ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ